ครับวันนี้เรามาดูองค์ประกอบที่ สาม คือการระบุเหตุการณ์ Event Identification นะครับ เหตุการณ์เรามารู้จักเหตุการณ์กันก่อน เหตุการณ์คือสิ่งที่เกิดขึ้น หรือเรื่องที่เกิดขึ้นจากแหล่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นจากภายนอกหรือภายในองค์กรนะครับ เหตุการณ์สามารถเกิดขึ้นได้ทั้งจากภายนอกองค์กรสิ่งที่เราไม่ได้ทำนะครับ สิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากภายนอก แล้วก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากภายใน คือเป็นผลลัพธ์ของตัวเราเอง ซึ่งมีผลต่อการดำเนินการตามกลยุทธ์ หรือการวัดหรือการบรรลุวัตถุประสงค์ขององค์กรนะครับ ในขั้นตอนที่สองเราพูดถึงไปแล้ว เหตุการณ์อาจให้ผลกระทบในเชิงบวกหรือเชิงลบก็ได้ บางเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วเป็นผลกระทบเชิงบวก บางเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วเป็นผลกระทบเชิงลบ ผมยกตัวอย่างง่ายๆครับ อัตราแลกเปลี่ยนเงินดอลลาร์สหรัฐ บางช่วง สามสิบสาม บาทแลกได้หนึ่งดอลลาร์สหรัฐ บางช่วง สามสิบ บาทแลกได้หนึ่งดอลลาร์สหรัฐ มันก็เป็นผลกระทบทั้งเชิงบวกและเชิงลบ ถ้าเราเป็นธุรกิจนำเข้านะครับ ถ้าเราเป็นธุรกิจนำเข้า ค่าเงินบาทที่แข็ง ค่าเงินบาทที่แข็งค่า เราก็จะใช้เงินบาทที่น้อยลงเพื่อแลกกับดอลลาร์สหรัฐ ก็จะทำให้สินค้าเหล่านั้นมีราคาถูกลงนะครับ จะทำให้สินค้าเหล่านั้นมีราคาถูกลง แต่ถ้าค่าเงินบาทอ่อน ก็จะทำให้สินค้าเหล่านั้นมีราคาแพงขึ้นนะครับ ก็จะทำให้สินค้าเหล่านั้นมีราคาแพงขึ้น และมันก็เป็นผลกระทบทั้งเชิงบวกและเชิงลบสลับกันไปครับ ทั้งผู้นำเข้าและผู้ส่งออกมีผลกระทบคนละอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์เหตุการณ์เดียวกัน ส่งผลกระทบต่อคนหลากหลายไม่เหมือนกันนะครับ ส่งผลกระทบต่อคนไม่เหมือนกัน บางคนเหตุการณ์นี้ได้ผลกระทบเป็นเชิงบวกกับคนกลุ่มหนึ่ง แต่กลายเป็นผลกระทบเชิงลบกับคนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นมันมีความไม่แน่นอน ฝ่ายบริหารครับ จำเป็นที่จะต้อง พิจารณาถึง เหตุการณ์ต่างๆ ทั้งหมด นะครับ โดยยังไม่ต้องสนใจครับว่า เป็นผลกระทบเชิงบวกหรือเชิงลบต่อองค์กร นะครับขอให้พิจารณาทั้งหมดก่อน นะครับ ยังไม่ต้องสนใจว่ามันจะเป็นผลกระทบ เชิงลบหรือเชิงบวกต่อองค์กร และหลังจากนั้นครับเราจะต้องระบุถึงเหตุการณ์ ที่องค์กรนั้นนะครับมีโอกาสจะพบมีโอกาสจะเจอ รวมไว้ด้วย นะครับ เหตุการณ์ที่เราจะระบุครับ บางครั้งบางคราว เราอาจจะพบเหตุการณ์นั้นได้อย่างชัดเจน บางเหตุการณ์ดูแล้วเห็นชัด รู้ได้ชัดเจน บางเหตุการณ์ดูแล้วคลุมเครือนะครับไม่แน่ไม่นอน บางเหตุการณ์มีผลกระทบเยอะ บางเหตุการณ์มีผลกระทบน้อยนะครับ ก็ต้องดูกันไป วิธีการระบุเหตุการณ์ที่ดีที่สุดคือ เราต้องมองแยกออกจากการประเมินโอกาสและผลกระทบของเหตุการณ์นั้นๆนะครับเราระบุไปก่อนว่ามันมีเหตุการณ์อะไรบ้างเรายังไม่ต้องไปสนใจถึงโอกาสที่จะเกิดหรือผลกระทบ ว่ามันจะรุนแรงมากรุนแรงน้อย นะครับมีความเสี่ยงใดๆก็ตามให้พยายามระบุออกมาให้หมดก่อน นะครับ ปัจจัยเสี่ยง แบ่งออกเป็นปัจจัยภายนอก และปัจจัยภายใน ปัจจัยภายนอกก็คือ เราไม่สามารถควบคุมได้ครับองค์กรของเรานั้นไม่สามารถควบคุมปัจจัยเหล่านี้ได้ เช่น เศรษฐกิจ สังคม การเมืองกฎหมายไม่ใช่เรื่องของบริษัทเรา นะครับไม่ใช่เรื่องขององค์กรเราแต่มันเกิดขึ้นจากนโยบายของรัฐ เกิดขึ้นจากภาวะทางเศรษฐกิจเกิดขึ้นจากปัญหาทางด้านการเมือง เราควบคุมไม่ได้ คู่แข่งขัน เราควบคุมไม่ได้เทคโนโลยีมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ภัยธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับเราควบคุมไม่ได้ ส่วนปัจจัยภายใน เป็นเรื่องของวัฒนธรรมในองค์กร องค์กรของเรานั้นเป็นอย่างไรนะครับ มีวัฒนธรรมในการดำเนินการอย่างไรบ้าง องค์กรหนึ่ง มีวัฒนธรรมแบบหนึ่ง ความเสี่ยงที่เผชิญก็เป็นอีกแบบ นโยบายการบริหารและการจัดการ ความรู้ทักษะของบุคลากร กระบวนการทำงาน ระบบข้อมูล ระบบสารสนเทศ รวมไปถึงเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆครับ พวกนี้เป็นปัจจัยภายใน เป็นสิ่งที่เราทำแบบหนึ่งแล้วมันก็จะเกิดผลกระทบแบบหนึ่งนะครับ เรามาดูรายละเอียดครับ ปัจจัยภายนอกมีปัจจัยทางเศรษฐกิจ การเคลื่อนไหวของเงินทุน การกีดกันทางการค้า เกิดปัญหาสงครามทางการค้าด้วยการกีดกันทางการค้า มีผลกระทบกับบริษัทเราอย่างไร สภาพแวดล้อมทางธรรมชาติครับ เหตุการณ์น้ำท่วม ไฟไหม้ แผ่นดินไหว โรคระบาด นะ เช่น เมอร์ ซาร์ โควิด สิบเก้า นะครับ พวกนี้คือปัจจัยสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติ มีผลกับธุรกิจเราอย่างไร หลายธุรกิจครับ ไม่ได้ป้องกันความเสี่ยงเอาไว้ก่อน เมื่อปี ห้าสี่ เกิดภาวะน้ำท่วม หลายธุรกิจไม่ได้ป้องกันเอาไว้ก่อน พอเกิดน้ำท่วมก็เลยท่วม โรงงานต้องหยุดชะงักนะครับ พอหลังจากภาวะน้ำท่วมเราก็ได้เรียนรู้ถึงความเสี่ยงที่เกิดขึ้นนะครับ มาเหตุการณ์ พี เอ็ม สองจุดห้า เราก็ได้เรียนรู้ถึงความเสี่ยงที่เกิดขึ้นจาก พี เอ็ม สองจุดห้า อีก มาโควิด สิบเก้า เราก็ได้รู้อีกว่าโรคระบาดมันมีผลกระทบกับธุรกิจเรานะ ซึ่งหลายๆธุรกิจไม่เคยใส่เรื่องพวกนี้ไว้เลยตั้งแต่แรก จนพบวิกฤตการณ์เหล่านี้เกิดขึ้น จึงมาปรับปรุงความเสี่ยง ไม่ได้ผิดไม่ได้ถูกนะครับ ไม่ได้บอกว่าจะต้องคิดไว้ก่อน แต่มันก็จะทำให้ความแน่นอนของเรานั้นลดลงนะครับ แต่เราก็สามารถปรับปรุงได้ตลอดเวลา ปัจจัยด้านการเมือง เช่น นโยบายทางการเมือง วาระทางการเมือง มีผลกับธุรกิจเราไหม ปัจจัยด้านสังคมเช่นโครงสร้างทางประชากรเกิดการเปลี่ยนแปลง เป็นสังคมผู้สูงอายุ ธุรกิจบางอย่างที่อยู่ในธุรกิจเกี่ยวกับเด็กเกี่ยวกับวัยรุ่น ผู้บริโภคอาจจะลดลง ผู้สูงอายุมากขึ้น ธุรกิจที่ทำเกี่ยวกับผู้สูงอายุอาจจะมีรายได้มากขึ้น จารีตทางสังคม ผู้บริโภคมีการเปลี่ยนแปลงความต้องการสินค้าและบริการมากนะครับมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ พวกนี้คือปัจจัยที่ก่อให้เกิดความเสี่ยงทางนั้น ปัจจัยด้านเทคโนโลยีครับ เกิดธุรกรรมทางการค้าผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ เกิดการขยายฐานข้อมูล การลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานเดี๋ยวนี้ปัจจัยทางด้านเทคโนโลยีไปไกลกว่านี้เยอะครับ ไปเรื่องของ Internet of Things นะครับ ไปเรื่องของแพลตฟอร์มต่างๆเราจะเห็นว่าร้านอาหารร้านค้าเดี๋ยวนี้ถูก disrupt หมด เพราะทุกคนต้องไปขึ้นอยู่บนแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็นเจ้า Delivery เจ้าไหนก็ตามนะครับทุกคนอยู่บนแพลตฟอร์ม ปัจจัยทางด้านเศรษฐกิจนอกจากเมื่อกี้นี้นะครับการกีดกันทางการค้ามีอะไรอีกมีเรื่องของเงินทุนที่มีในระบบนะเงินทุนในระบบธนาคารเป็นอย่างไรเงินสำรองเป็นอย่างไรนะลูกค้ามีนัดชำระหนี้แล้วชำระตรงเวลาไหมนะครับเกิด เอ็น พี แอล หรือเปล่า เกิดการกระจุกตัวของทุนไหมเงินทุนต่างๆที่ระบบมีมันถูกเอาไปกระจุกอยู่ในอุตสาหกรรมใดอุตสาหกรรมหนึ่งหรือเปล่า สภาพคล่องของระบบเศรษฐกิจเป็นอย่างไรนะครับตลาดการเงิน ตลาดการเงินนี้มองทั้งตลาดเงินก็คือพวกสถาบันการเงินต่างๆตลาดทุนพวกตลาดหลักทรัพย์ตลาดตราสารหนี้ต่างๆนะครับมีสถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างเราต้องวิเคราะห์ในรายละเอียด ปัญหาการว่างงาน การแข่งขัน ธุรกิจมีการล้มละลายบ่อยไหมมีการเข้าซื้อกิจการบ่อยไหมมีการควบรวมกิจการบ่อยไหมนะครับพวกนี้เป็นปัจจัยทางเศรษฐกิจ ปัจจัยทางสังคมที่บอกลักษณะทางประชากร จากสามเหลี่ยมตั้งกลายเป็นสามเหลี่ยมมุมกลับนะประชากรวัยเด็กเมื่อก่อนเยอะเดี๋ยวนี้ประชากรวัยเด็กมีน้อยนะครับลักษณะทางสังคมเปลี่ยน มีผลกระทบกับธุรกิจเราหรือเปล่า พฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยน มีผลกระทบกับธุรกิจเราหรือเปล่า ธุรกิจเรามีความรับผิดชอบต่อสังคมไหม มีการทำ ซี เอส อาร์ ไหม สร้างความยั่งยืนให้กับบริษัทหรือเปล่า สร้างความได้เปรียบเชิงแข่งขันหรือเปล่า นโยบายความเป็นส่วนตัว privacy นะครับ รวมไปถึงการก่อการร้ายต่างๆ พวกนี้เป็นปัจจัยทางด้านสังคม ปัจจัยด้านสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติครับ จะมีเรื่องของ emission and waste นะครับ เรามีของทิ้งของเหลือใช้ของเสีย ควันนะน้ำต่างๆหรือเปล่า มันส่งผลกระทบกับสภาพแวดล้อมโดยรวม แล้วก็ส่งผลกระทบทางอ้อมให้กับบริษัท ทั้งเรื่องของชื่อเสียงนะครับ ทั้งเรื่องของมลภาวะหลายๆเรื่อง ปัจจัยภายนอกด้านพลังงาน พลังงานที่ใช้อยู่ในปัจจุบันเริ่มเปลี่ยนเป็นพลังงานสะอาดนะครับ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์มากขึ้นนะเพราะว่าเป็นการลดปัญหาด้านพลังงาน ซึ่งถ้าเราพูดถึงพลังงานด้านของน้ำมัน ก็มีจำนวนที่ลดลงเรื่อยๆนะครับ พลังงานด้านการแปลงจากน้ำมาเป็นไฟฟ้า น้ำปัจจุบันก็หายาก ภัยพิบัติทางธรรมชาติ การพัฒนาอย่างยั่งยืน สิ่งเหล่านี้ครับเป็นเรื่องของสภาพแวดล้อมทางธรรมชาตินะครับ ปัจจัยทางด้านการเมือง เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลบ่อยไหม กฎหมายต่างๆสนับสนุนธุรกิจแบบไหนนะครับ นโยบายสาธารณะเป็นอย่างไร กฎระเบียบต่างๆนะครับ เอื้ออำนวยกับธุรกิจเรา หรือทำให้ธุรกิจเราเกิดปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นปัจจัยต่างๆที่ว่ามาทั้งหมดนี้ครับ เราต้องดูว่าปัจจัยไหนที่ส่งเสริมให้ธุรกิจเรานั้นมีรายได้มากขึ้น พัฒนามากขึ้น หรือปัจจัยไหนส่งผลกระทบกับธุรกิจของเราทำให้รายได้ของเราน้อยลง กระแสเงินสดเข้าบริษัทนั้นน้อยลงนะครับ ปัจจัยด้านเทคโนโลยี การหยุดชะงักทางเทคโนโลยี การค้าการขายผ่านอิเล็กทรอนิกส์นะข้อมูลภายนอก external data หรือ big data นะ emerging technology เกิด disruption ต่างๆนะครับ อย่างที่บอกเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ย เรื่องของโครงสร้างพื้นฐานคือเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน แต่เรื่องของเทคโนโลยีในปัจจุบันเราจะต้องพูดถึงการ disrupt และเรื่องของแพลตฟอร์มต่างๆมากขึ้น นะครับ ธุรกิจเราพร้อมจะปรับตัวหรือยัง มี innovative พอหรือเปล่านะครับ นะครับ วันนี้ก็ขอพูดถึง ส่วนของปัจจัยภายนอกก่อนนะครับ ส่วนนี้ยาวนิดหนึ่งนะครับ ในขั้นตอนของ Event Identification ยาวนิดหนึ่งนะครับ ก็จะตัดออกเป็นตอนๆนะครับ ตอนนี้เราพูดถึงปัจจัยภายนอกก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อครับ สวัสดีครับ